ค่ำคืนนั้นบนท้องฟ้าชายแดนด้านศรีสะเกษมีเสียงระเบิดดังกึกก้องสะเทือนผืนดินทำให้หมู่บ้านใกล้เคียงสะดุ้งตื่นกลางดึก เสียงไซเรนจากฐานทัพไทยดังขึ้นต่อเนื่อง ขณะที่ทหารในพื้นที่รีบเข้าประจำจุดอย่างเร่งด่วน รายงานเบื้องต้นจากหน่วยลาดตระเวนระบุว่า จุดระเบิดอยู่ในเขตป่ารอยต่อซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทเก่าที่เคยมีการปะทะเมื่อหลายปีก่อน กลิ่นควันไฟและฝุ่นดินลอยปกคลุมไปทั่ว ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงไฟจากยานเก็บกู้ระเบิดของไทยที่กำลังทำงานอย่างระมัดระวัง เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบเศษชิ้นส่วนของวัตถุระเบิดชนิดเดียวกับที่เคยใช้ในเหตุการณ์ชายแดนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงในตอนนั้น สันนิษฐานเบื้องต้นว่าระเบิดชุดนี้ถูกฝังไว้ล่วงหน้าอย่างจงใจและรอเวลาระเบิดเพื่อก่อความตื่นตระหนก ขณะเดียวกันหน่วยโดรนลาดตระเวนที่บินตรวจบนอากาศจับภาพชายกลุ่มหนึ่งยืนหัวเราะอยู่ฝั่งกัมพูชา ท่ามกลางแสงไฟจากกองเพลิงซึ่งยังไม่มอดสนิท ภาพนั้นถูกส่งตรงถึงศูนย์บัญชาการทันที ทำให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของไทยเรียกประชุมฉุกเฉินในเวลาคืนเดียวกัน ภายในห้องประชุมสำนักนายกรัฐมนตรี เสียงโทรศัพท์และรายงานข่าวดังระงม นายกรัฐมนตรีได้รับข้อมูลตรงจากหน่วยข่าวกรองว่าฝ่ายกัมพูชาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิด แม้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่พฤติกรรมการยั่วยุอย่างเปิดเผยและการหัวเราะของชายในภาพนั้นได้สร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ ผู้นำไทยจึงสั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียม ยาแรงปราบ เพื่อใช้ตอบโต้หากพบหลักฐานชัดเจน คำสั่งแรกคือการเพิ่มระดับความมั่นคงชายแดนขึ้นเป็นระดับสูงสุด พร้อมๆสั่งกองทัพภาคที่สองส่งกำลังพลเสริมทันที อีกทั้งยังสั่งให้หน่วยไซเบอร์ของกองทัพติดตามข้อมูลโซเชียลมีเดียจากฝั่งกัมพูชาอย่างใกล้ชิดเพื่อหาต้นตอของคลิปหัวเราะที่ถูกแชร์อย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงหลังเหตุระเบิด ข่าวนี้กลายเป็นกระแสใหญ่ทั้งในไทยและต่างประเทศ สื่อหลายสำนักเริ่มตั้งคำถามว่าใครคือผู้ได้ประโยชน์จากความไม่สงบครั้งนี้ และเหตุใดฝ่ายกัมพูชาจึงนิ่งเฉยราวกับไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย รุ่งเช้า สำนักข่าวต่างประเทศรายงานพร้อมพร้อมกันว่า ไทยได้ประกาศ มาตรการตอบโต้เบื้องต้น โดยใช้ทั้งมิติทางการค้าและการทหารควบคู่กัน รัฐบาลสั่งระงับการนำเข้าสินค้าจากจุดผ่านแดนบางแห่งที่อยู่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุ เพื่อกดดันให้กัมพูชาออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันกองทัพไทยเริ่มเคลื่อนกำลังลาดตระเวนทั้งภาคพื้นและทางอากาศ โดยมีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนบินตรวจตลอดแนวชายแดน รายงานข่าวจากพื้นที่เผยว่า ทหารไทยและชาวบ้านต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากยังไม่ทราบว่ามีระเบิดซุกซ่อนอีกหรือไม่ ทางด้านกัมพูชา สื่อของพวกเขากลับรายงานในเชิงเย้ยหยันว่า ไทยกำลังตกใจเกินเหตุ และกล่าวหาว่าไทยใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างเพื่อขยายอำนาจทางการเมืองภายในประเทศ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ร้อนแรงยิ่งขึ้นคือภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุนเซน ที่ปรากฏในสื่อของพนมเปญในวันเดียวกัน เขากำลังยืนหัวเราะในงานประชุม พร้อมพร้อมกล่าวถึง บางประเทศที่ยังไม่รู้วิธีจัดการปัญหาชายแดนของตัวเอง ซึ่งถูกตีความอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเป็นการเหน็บแนมประเทศไทย ภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ไทยในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนไทยอย่างรุนแรง แฮชแท็กตีสวนฮุนเซนเริ่มติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที หลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างเด็ดขาดไม่ให้ประเทศต้องถูกเหยียบย่ำซ้ำอีก ไทยจึงเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบเพื่อชี้แจงและประณามพฤติกรรมยั่วยุอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันกองบัญชาการทหารสูงสุดได้รับคำสั่งให้เตรียมปฏิบัติการตอบโต้ทันที หากฝ่ายตรงข้ามมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ บรรยากาศในพื้นที่เต็มไปด้วยความกดดัน ทหารไทยเพิ่มการลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนเริ่มอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง เสียงเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะและการสื่อสารวิทยุไม่ขาดสายทั่วแนวชายแดน นักข่าวไทยและต่างประเทศถูกจำกัดพื้นที่เข้าถ่ายทำเพื่อความปลอดภัย ท่ามกลางความเงียบงันที่ชวนระทึก ความรู้สึกภาคภูมิใจและความโกรธผสมปนกันในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ ทุกคนต่างรอดูว่ารัฐบาลจะเดินเกมอย่างไรต่อไปในการตอบโต้ครั้งนี้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของระเบิดลูกหนึ่ง แต่คือศักดิ์ศรีของประเทศที่กำลังถูกท้าทายอย่างเปิดเผย และคำตอบของไทยจะต้องหนักแน่นพอที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามรู้ว่า การหัวเราะบนความสูญเสียของเรา คือสิ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมมหาวิทยาลัย แรงกดดันทางสังคมเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากคลิปหัวเราะของฝั่งกัมพูชาแพร่กระจายเต็มโลกออนไลน์ เสียงของประชาชนไทยดังก้องในทุกช่องทาง บางคนเรียกร้องให้รัฐบาลตอบโต้ทันทีโดยไม่ต้องรอการเจรจา ขณะที่อีกส่วนหนึ่งต้องการให้ใช้หลักฐานชัดเจนก่อนตัดสินใจ แต่สิ่งที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันคือ ไทยไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปโดยไม่มีคำตอบ หน่วยข่าวกรองไทยเปิดเผยว่า มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้มีอิทธิพลทางการค้าในเขตชายแดน ที่อาจเกี่ยวพันกับเหตุระเบิด มีการลอบขนสินค้าผิดกฎหมายและผลประโยชน์ซ่อนอยู่เบื้องหลังความวุ่นวาย นายกรัฐมนตรีไทยจึงประกาศตั้ง ศูนย์เฉพาะกิจพลังไทย เพื่อรวบรวมหลักฐานและดำเนินการทางการทูตพร้อมพร้อมกัน โดยมีเป้าหมายคือเปิดโปงทุกขบวนการที่อยู่เบื้องหลังการยั่วยุครั้งนี้ ภาพจากสถานีโทรทัศน์เผยให้เห็นบรรยากาศแนวชายแดนที่ตึงเครียด กองกำลังไทยเพิ่มจำนวนรถหุ้มเกราะและจุดตรวจตลอดแนวป่า ขณะที่โดรนลาดตระเวนยังคงบินตรวจจับความเคลื่อนไหวอยู่เหนือพื้นที่เสียงไซเรนเตือนภัยดังทุกครั้งที่ตรวจพบสิ่งผิดปกติ บางคืนมีกลุ่มบุคคลไม่ทราบฝ่ายพยายามข้ามเขตแดนเข้ามาในพื้นที่ต้องห้าม เจ้าหน้าที่ต้องยิงสัญญาณเตือนขึ้นฟ้าเพื่อขับไล่กลับไป ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศจนคนไทยเริ่มตั้งชื่อเหตุการณ์นี้ว่าศึกเงาเหนือพรมแดน เพราะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครคือศัตรูตัวจริง ทุกอย่างดำเนินไปท่ามกลางความมืดและความเงียบงันที่แฝงความระทึก รัฐบาลไทยยืนยันว่าจะไม่ยอมถอยจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย แม้ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากต่างประเทศก็ตาม ระหว่างนั้น ฝ่ายกัมพูชาเริ่มออกแถลงการโต้กลับผ่านสื่อของตน โดยกล่าวหาว่าไทยสร้างสถานการณ์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ ข่าวดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยมากยิ่งขึ้น รัฐบาลไทยจึงจัดแถลงข่าวพิเศษโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กล่าวด้วยตัวเอง เขายืนยันอย่างชัดเจนว่า ไทยไม่มีความจำเป็นต้องสร้างเหตุการณ์ปลอม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการละเมิดอธิปไตยอย่างชัดเจนจากอีกฝั่ง และไทยจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของตน คำพูดนี้ถูกปรบมือดังสนั่นในห้องประชุม และถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ในฐานะสัญลักษณ์ของการยืนหยัดของชาติ จากนั้นเพียงไม่กี่วัน ความตึงเครียดก็ถึงจุดเดือด เมื่อสถานีโทรทัศน์ของกัมพูชาออกข่าวใหญ่โดยอ้างว่า ไทยพยายามปั่นกระแสเกลียดชังเพื่อบีบให้รัฐบาลพนมเปญยอมทำตามเงื่อนไขทางการเมือง ข้อกล่าวหานี้ทำให้รัฐบาลไทยไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป สำนักข่าวไทยทุกช่องพร้อมพร้อมใจกันเผยภาพดาวเทียมที่ได้จากศูนย์ข่าวกรองซึ่งชี้ชัดว่าจุดระเบิดอยู่ในฝั่งไทยจริง และมีร่องรอยการข้ามเขตแดนจากกลุ่มบุคคลที่สวมเครื่องแบบคล้ายทหารกัมพูชา ภาพเหล่านี้ถูกส่งต่อไปยังสหประชาชาติพร้อมพร้อมรายงานฉบับพิเศษขอให้เปิดการสอบสวนระหว่างประเทศ สถานการณ์ชายแดนเริ่มเปลี่ยนไป ทหารไทยได้รับคำสั่งให้ยกระดับการป้องกันเต็มรูปแบบ ทุกฐานทัพเคลื่อนไหวด้วยความระมัดระวัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในหลายหมู่บ้านตามแนวชายแดน ชาวบ้านเริ่มอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุปะทะครั้งใหญ่ ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเริ่มรวบรวมกำลังทหารในเขตตรงข้ามเช่นกัน เสียงเครื่องยนต์จากรถถังและปืนกลเบาดังสะท้อนก้องในยามค่ำคืนเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่า สงครามครั้งใหม่อาจอยู่ไม่ไกล ท่ามกลางสถานการณ์ที่ใกล้ระเบิดเต็มที องค์การสหประชาชาติได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศเปิดโต๊ะเจรจาทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรง แต่ฝ่ายไทยตอบกลับอย่างหนักแน่นว่า การเจรจาจะมีความหมายก็ต่อเมื่อความจริงถูกเปิดเผย นายกรัฐมนตรีไทยกล่าวว่า หากอีกฝ่ายยังคงปฏิเสธความรับผิดชอบ ไทยพร้อมพร้อมจะใช้มาตรการตอบโต้ทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นทางการทูต เศรษฐกิจหรือการทหาร ข่าวการแถลงนี้กลายเป็นพาดหัวใหญ่ไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะเดียวกันในพื้นที่ชายแดนยังคงมีเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นเป็นระยะ หลายจุดมีการรายงานพบวัตถุแปลกปลอมที่คล้ายกับระเบิดแสวงเครื่อง ทหารต้องทำงานอย่างไม่หยุดพัก ภาพของเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝุ่นควันและสายหมอกยามเช้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งของชาติ แม้ความตึงเครียดยังไม่จางหาย แต่ในใจของคนไทยทุกคนต่างรู้ดีว่า พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความมั่นคงของประเทศชาติ และครั้งนี้ไม่มีใครอยากเห็นไทยต้องกลายเป็นฝ่ายที่ถูกหัวเราะอีกต่อไป หลายวันหลังจากความตึงเครียดปะทุกอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลไทยตัดสินใจเดินหน้าใช้มาตรการ ยาแรงอย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อปฏิบัติการ ตอบโต้เพื่อศักดิ์ศรีคำสั่ง จากส่วนกลางถูกส่งไปยังทุกหน่วยงานความมั่นคงให้เพิ่มระดับ การเฝ้าระวังสูงสุด พร้อมๆประกาศระงับความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพลังงานกับฝั่งกัมพูชาในบางเขต ชายแดนโดยไม่มีกำหนด การตัดสินใจครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไป ทั่วภูมิภาคเพราะไทยถือเป็นประเทศศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของอาเซียน การเคลื่อนไหวดังกล่าวจึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อหลายประเทศที่พึ่งพาการค้า ผ่านเส้นทางไทย กัมพูชาตอบโต้ทันทีด้วย การเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีฉุกเฉินและประกาศพร้อมพร้อมจะปกป้อง ผลประโยชน์ของชาติ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ของกัมพูชาเริ่มมีการปลุกกระแสชาตินิยมอย่างรุนแรง ด้านไทย เองประชาชนกลับรวมพลังกันแน่นแฟ้นมากขึ้น เสียงเรียกร้องให้รัฐบาลยืน หยัดเพื่อศักดิ์ศรียิ่งดังขึ้นเรื่อยต่อแฮชแท็กยาแรงปราบและอตีสวนฮุนเซน พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนทุกแพลตฟอร์ม คนไทยนับล้านออกมา โพสต์ข้อความให้กำลังใจทหารที่ประจำการตามแนวชายแดน มีการจัดจุดเทียนหน้าอนุสาวรีย์ต่างๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี และความเข้มแข็ง สื่อมวลชนรายงาน ต่อเนื่องว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ปรากฏขึ้น เป็นภาพบุคคลในเครื่องแบบกัมพูชาเดินตรวจพื้นที่ละเบิดพร้อมๆหัวเราะคิกคัก ซึ่งต่อมาถูกตรวจสอบ โดยฝ่ายความมั่นคงไทยว่า หนึ่งในนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฝั่งตรงข้ามจริง ข่าวนี้ทำให้ความโกรธของสังคมไทยระเบิดขึ้น อีกครั้ง รัฐบาลจึงเรียกทูตกัมพูชากลับประเทศเพื่อทบทวนความสัมพันธ์ อย่างไม่มีกำหนดและออกแถลงการเตือนว่า หากอีกฝ่ายไม่ยอมแสดงความรับผิดชอบ ไทยจะดำเนินมาตรการต่อไปอย่างไม่มีข้อจำกัด ในต่างประเทศ หลายชาติเริ่มเข้ามามีบทบาท ในการไกล่เกลี่ย อินโดนีเซีย เวียดนาม และลาวออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่าย ยุติการตอบโต้กันด้วยการใช้เหตุผล ขณะที่จีนและสหรัฐอเมริกาต่างจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะไทยและกัมพูชามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ รัฐบาลไทยยังคงยืนยันว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่การลุกราน แต่เป็นการป้องกัน สิทธิและศักดิ์ศรีของประเทศชาติ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดถูกถ่ายทอด สดผ่านช่องข่าวหลักอย่างต่อเนื่อง เสียงกลองศึกของสังคมเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทุกสายตาจับจ้องไป ที่ชายแดนซึ่งในค่ำคืนนั้นดูเหมือนสงบแต่แฝงไปด้วย แรงดันที่พร้อมพร้อมปะทุได้ ทุกเมื่อ ในที่สุด ความจริงเริ่มปรากฏเมื่อคณะกรรมการสอบสวนระหว่างประเทศเข้ามาตรวจสอบหลักฐานที่ไทยส่งให้ พบชิ้นส่วนระเบิดจำนวนหนึ่งมีรหัสเดียวกับล็อตอาวุธที่เคยถูกลักลอบซื้อขายในตลาดมืด และมีเส้นทางเชื่อมโยงกับบริษัทเอกชนที่เกี่ยวพันกับกลุ่มการเมืองในกัมพูชา การเปิดเผยครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างใหญ่หลวง ฮุนเซนและกลุ่มของเขาถูกแรงกดดันภายในประเทศบีบให้ต้องออกมาแถลงต่อประชาชน ขณะเดียวกันในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีจัดแถลงข่าวใหญ่อีกครั้งต่อหน้าสื่อทั้งโลก โดยกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ประเทศไทยไม่เคยย่ำยีใครก่อน แต่เราจะไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีเราอีกต่อไป คำพูดนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วทุกช่องทางและกลายเป็นประโยคที่ถูกพูดซ้ำมากที่สุดในสัปดาห์นั้น คณะกรรมการระหว่างประเทศสรุปผลว่า เหตุการณ์ระเบิดชายแดนเกิดจากการกระทำของกลุ่มทหารรับจ้างที่รับคำสั่งจากนายทุนผลประโยชน์ที่ต้องการสร้างความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเพื่อผลทางการค้าในพื้นที่เหมืองแร่ฝั่งตะวันออก เบื้องหลังยังมีขบวนการค้าอาวุธข้ามชาติที่ใช้เส้นทางผ่านเขตชายแดนไทยกัมพูชาในการลำเลียงสินค้าผิดกฎหมาย ข่าวนี้สร้างความตกตะลึงทั่วทั้งภูมิภาค แต่ก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดลงได้บางส่วน ฝ่ายกัมพูชาจำเป็นต้องยอมรับผลการสอบสวน และให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกับไทยในการกวาดล้างขบวนการเหล่านี้อย่างจริงจัง เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ปฏิบัติการยาแรงปราบของไทยก็ถือว่าปิดฉากลงด้วยชัยชนะทางศักดิ์ศรี รัฐบาลออกแถลงการยืนยันว่าชายแดนจะกลับมาสงบอีกครั้ง และจะเดินหน้าใช้มาตรการทางการทูตเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ในอนาคตอย่างระมัดระวัง ประชาชนไทยทั่วประเทศต่างพากันชูธงชาติ และส่งเสียงปรบมือให้กับกองทัพและรัฐบาลที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินอย่างไม่หวั่นไหว แต่ในใจของหลายคนยังคงมีคำถามว่าเบื้องหลังของกลุ่มผู้มีอิทธิพลเหล่านั้นคือใคร และพวกเขายังซ่อนตัวอยู่ที่ใดบนเส้นพรมแดนที่เงียบสงบในวันนี้ เสียงลมพัดผ่านป่ารอยต่อดังแผ่วเบา ราวกับเตือนให้ทุกคนระลึกว่า แม้ศึกครั้งนี้จะจบลง แต่เงาของความขัดแย้งยังคงซ่อนอยู่ในความมืด และวันหนึ่งมันอาจกลับมาทดสอบความมั่นคงของชาติไทยอีกครั้ง